สวัสดีค่ะ มีนาค่ะ วันนี้จะมีซีรีส์การฝึกโยคะมาฝากทุกคนนะคะ การไหว้พระอาทิตย์สามารถฝึกตามได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายค่ะ เริ่มจากยืนนะคะ ด้านบนหัวเสื่อค่ะ เท้าอยู่ใกล้กันค่ะ กดฝ่าเท้าให้แน่น หมุนไหล่ไปด้านหลังไงฝ่ามือวางข้างตัวอยู่ในท่าเตรียม หายใจเข้าวาดสองแขนประกบมือ กระดกก้นแอนอกเงยหน้า หายใจออกม้วนก้นค่ะดันสะโพกไปด้านหน้ายกอกยืดแขน หายใจออกค่ะแมวหน้าท้องพับตัวจากข้อสะโพกค่ะ เอามือทั้งสองข้างจับที่ข้อเท้า ยืดหลังยืดเอวของเรายาวๆ อุทนาสนะ หายใจเข้ายืดอก half lift ค่ะหรือท่า flat back นะคะมองตรงไปด้านหน้า งอเข่าวางมือทั้งสองข้างถอยขาขวาไปด้านหลังไกล วางหน้าขาขวาตั้งเท้าขวาของเราเอาไว้ ยกตัวขึ้นชูสองแขนประสานมือสูดลมหายใจเข้า หายใจออกยืดตัวไปด้านหลังค่ะ อยู่ในท่าอัญชเนยาสนะ วางมือทั้งสองข้างของเราลงมาที่พื้น ยกเข่าขวาลอยจากพื้นค่ะ โก่งหลังเกร็งแกนกลางลำตัว หายใจเข้าถอยขาซ้ายไปคู่ขาขวาอยู่ในท่าแพลง หายใจออกวางหัวเข่าวางอกและวางคาง หายใจเข้าวางหลังเท้าสไลด์ตัวไปด้านหน้า หมุนไหล่แล้วเปิดอกคอบราโพส หายใจออกก้มหน้าตั้งเท้ากลับ เจอกันที่ท่าดาวด็อกหายใจเข้าขมวหน้าท้องเก็บอกเก็บซี่โครงค่ะเขย่งเท้างอเข่าเงยหน้า ก้าวเท้าขวาไปตั้งฉากด้านในฝ่ามือขวาวางขาซ้าย ยกตัวขึ้นชูสองแขนประสานมือขึ้น หายใจออกยืดเปิดแล้วยกอก วางมือทั้งสองข้างคว่ำเป็นรูปถ้วยที่ด้านหน้า ก้าวเท้าขวาขึ้นมาคู่เท้าซ้ายยืดอก flat back หายใจออกมือจับข้อเท้าพับตัวจากข้อสะโพกอุทนาสนะ หายใจเข้ายืนขึ้นว่าสองแขนประกบมือแอนหลัง ยกอกเงยหน้าหายใจเข้าลดมือประนมไว้ตรงกลางอกหลังตรง หายใจออกลดมือของเราวางที่ข้างตัว อันนี้ก็จบไป1รอบนะคะ เราจะทำกัน3รอบนะคะ หรือถ้าใครไหวสามารถทำ3รอบ 6รอบ หรือ 12 รอบได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการไหว้พระอาทิตย์ของเราวันนี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฝึกทางบ้านนะคะ นอกจากจะออกกำลังกายแล้ว ควรเลือกทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ